ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy ในวันนี้กับภารกิจตามล่าผลทองสุดเท่จะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลย และในวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานแสนนานเลยก็ว่าได้เกม King Legacy เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตสักทีและเห็นเขาบอกว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยมีผลทองคำเพิ่มเข้ามาด้วยโอ้โหแค่คิดมันก็ตื่นเต้นแหละเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในวันนี้เนี่ยผมจะได้ผลทองมาครอบครองหรือเปล่าแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการนั่งเรือไปนั่งเรือมาและก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเจอกับเกาะไฮด้าเกิดเฉยเดี๋ยวก่อนนะเปิดคลิปมาผมก็จะได้ทำการตีไฮด้าเลยเหรอวะเนี่ยดวงมันจะดีไปไหนไว้เจอกันเลยนะเจ้าไฮด้าแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการนั่งเรือไปถึงเกาะไฮด้าผมก็ต้องทำการเสียใจอย่างมากเลยก็ว่าได้เพราะว่าคนเนี่ยเขาตีไฮด้ากันไปหมดแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหมาไม่ทันอีกแล้วเหรอวะเนี่ยมาช้านิดเดียวเองไม่นะเกาะไฮด้าอดตีเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าผลทองเนี่ยมันจะออกยากแค่ไหนกันเชียวมาดูกันเลยผลแรกผมจะได้ผลอะไรกันแต่เดี๋ยวก่อนนะเปิดมาผลแรกผมดันได้ผลสั่นเฉยเลยเฮ้ยสงสัยวันนี้ผมน่าจะมากับดวงและก็ผลที่สองผมดันได้ผลตีนหมี และก็ผลที่สามเดี๋ยวก่อนนะผมดันได้ผลน้ำแข็งเฉยเฮ้ยสงสัยวันนี้ผมน่าจะมากับดวงแน่ๆเลยว่ะทุกคนแต่ก็เดี๋ยวก่อนนะผมขอทำการเก็บผลปีศาจก่อนเลยละกันเห็นเขาบอกว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถเก็บผลปีศาจได้อย่างละสองผลใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะทุกคนสามารถเก็บได้อย่างละสองผลถ้าเกิดใครจะซื้อช่องเพิ่มนะทุกคนก็ต้องเติม Robux ซื้อนะทุกคนมาเลยละกันในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าที่จะทำการตามล่าผลทองและผมเนี่ยก็ทำการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆสุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มแล้วก็สุ่มอีกสุ่มแล้วก็สุ่มอีกไม่ว่าจะนอนสุ่มตีรังกาสุ่มแต่ผลทองเนี่ยมันก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมเล่นเอาซะผมแบบท้อใจเลยก็ว่าได้ผลทองอ่ะทุกคนมันออกยากเกินเฮ้ยนี่มันผลทองหรือว่าผลอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันออกยากออกเย็นเกินมันก็ได้ยากเกินตัดมาในตอนนี้เลยละกันผมก็ทำการรู้สึกโมโหแม่สาวน้อยคนนี้มากว่าทำไมแม่สาวน้อยคนนี้เนี่ยไม่ให้ผลทองผมสักทีผมก็ไม่รอช้าเลยละกันตามการใช้ขาซันจิ วี สอง เนี่ยทำการเตะแม่สาวน้อยคนนี้ไปเลยถึงซันจิน่ะมันจะไม่เตะผู้หญิงนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่เหลือนะเฮ้ยบอกไว้ก่อนแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการสุ่มผลไปแบบเพลินๆและก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็ดันทำการได้ผลมังกรมาเฉยเลยเอาเดี๋ยวก่อนนะผมอยากได้ผลทองไม่ได้อยากได้ผลมังกรสักหน่อยจะเอามาทำไมวะเนี่ยอยากจะได้ผลทองเฮ้ยหมดคำจะพูดเลยเฮ้ยสุ่มไปตั้งห้าสิบกว่ามณีแล้วนะทุกคนแต่ว่าผลทองเนี่ยมันก็ยังไม่ออกอยู่ดีผมก็ยอมใจจริงๆเลยว่าผลทองเนี่ยมันก็ได้ยากเกินแต่ว่านะทุกคนผลทองเนี่ยที่ว่าได้ยากแหละแต่ว่าความรักของเธอเนี่ยมันได้ยากยิ่งกว่าผลทองซะอีกไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนผลปีศาจที่ผมเนี่ยไม่ต้องการนะทุกคนผมขอทำการเอาไปแจกให้กับคนที่ต้องการผลปีศาจเลยละกันแจกไปเลยนะทุกคนผลน้ำแข็งใครต้องการผลปีศาจอะไรก็บอกผมได้นะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผลปีศาจผมเนี่ยมีโคตรเยอะมากเลยเอาไปเลยขอทำความดีหน่อยเถอะแต่ว่าถึงผมเนี่ยจะทำความดีแค่ไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าผมก็ไม่เคยอยู่ในสายตาเธออยู่ดี เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าอีกเหมือนเดิม ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการสุ่มผลปีศาจแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมว่ามันก็จะเงียบๆนะทุกคน ผมก็เลยขอทำการร้องเพลงให้ทุกคนฟังก่อนนะแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวมาฟังกันเลยดีกว่า <coughs> เธอใจลอยอย่างงี้เธอไปขนมขี้เศร้า เสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดี โอ้ย คนอะไรวะร้องเพลงโคตรเพราะ โอ้โห ชมตัวเองก็เป็นว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบกว่าปี ผมก็ยังยืนอยู่ที่เดิม และก็ยังไม่ได้ผลทองอีกเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันก็เล่นเอาซะผมท้อแล้วล่ะทุกคน วันนี้ผมจะได้หรือเปล่าวันนี้ผลทอง ผมก็อยากจะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าสุ่มยังไง มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี เล่นเอาซะมานีผมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน ผมละโคตรท้อจริงๆเลย และก็ในที่สุดในวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานแสนนานในที่สุดผมก็ได้มาสักที โอ้โห กว่าจะได้มา ก็เล่นเอาซะผมเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะทุกคน นึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ยผลทอง มันก็ได้ยากเกิน ดูที่ทุกคนขอดูหน้าตาผลทองหน่อยดิ ว่าหน้าตาผลทองเนี่ยมันหน้าตายังไง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันผลทองหรือว่าผลขี้กันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่น มาเลยทุกคนในตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการกินผลอุนจิอุนจิแล้วนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> มันชื่อผลทองไอสัตว์ไม่ใช่ผลอุนจิมั่วแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวมาดู skill ของผลทองกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มจาก skill Z แต่เดี๋ยวก่อน skill Z มันก็เท่ใช้ได้อยู่ และก็ skill X นะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ skill X เนี่ยโอ้โห โคตรเท่เลยว่ะทุกคนกำปั้นทองคำว่ะ และก็ skill C และก็ skill V แต่เห็นเขาบอกว่าทุกคน skill E ของผลทองเนี่ยเป็น skill ที่โคตรโกงทุกคนดูดิ และก็ skill E โอ้โห บอกได้เลยว่าผมโคตรชอบ skill E ว่ะทุกคนดูดิ มันก็โกงจริงๆนะเนี่ย skill E เนี่ย ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลทองเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าถามผมนะทุกคนว่าผลทองเนี่ยฟาร์มดีหรือเปล่า ผมว่าผลทองเนี่ยมันก็พอฟาร์มได้อยู่นะทุกคน ก็พอฟาร์มดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย และผมก็ได้ทำการใช้ผลทองทำการฟาร์มแบบนี้ฟาร์มยาวๆไปเลยละกัน ถึงผมเนี่ยจะไม่มีเงินไม่มีทอง แต่ว่าคนอย่างผมน่ะมันก็มีหัวใจอยู่นะ แต่ว่าเธอเนี่ยคงจะไม่สนใจหัวใจดวงน้อยๆของผมหรอก เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าอีกเหมือนเดิม และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลทองเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงจนในที่สุดในตอนนี้ ผมก็เลเวล สามพันแปดร้อยสามสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลทองเนี่ยมันก็ฟาร์มดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆเลยผลทอง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน และก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเกิดความสงสัยว่าทุกคน ถ้าเกิดผมเอาผลทองเนี่ยไปตีเจ้าทะเล มันจะตีดีหรือเปล่าวะทุกคน เออว่ามันน่าคิดนะเนี่ย ว่าผลทองเนี่ยมันจะสามารถตีเจ้าทะเลได้หรือเปล่า เดี๋ยวไว้รอดูกันเลยดีกว่า ตัดมาในตอนนี้เลยละกัน ผมก็ได้ทำการใช้ผลทองเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มยาวๆไปเลยละกัน ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปยาวๆเลยละกัน และก็ในที่สุดในตอนนี้เจ้าทะเลเนี่ยมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผลทองเนี่ยมันจะสามารถตีเจ้าทะเลได้หรือเปล่ามาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลเจอพลังผลทองผมหน่อยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนคือผลทองเนี่ยมันไม่สามารถยืนบนน้ำได้ผมก็เลยจะต้องทำการ save ตัวเองนิดนึงมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลและผมก็ไม่รอช้าทำการจู่โจมเจ้าไส้เดือนทะเลไปเลยแต่ว่าก็บอกได้คำเดียวทุกคนว่าผลทองเนี่ยตีเจ้าทะเลยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันกว่าจะโดนแต่ละ skill มันก็ยากเอาเรื่องนะทุกคนแต่ถ้าถามว่ามันตีได้หรือเปล่าผมว่ามันก็ตีได้อยู่นะทุกคนมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลทองเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลแต่ว่าผลทองเนี่ยก็บอกได้เลยนะทุกคนว่าตีเจ้าทะเลก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันและผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและก็ในที่สุดเจ้าไส้เดือนทะเลนะทุกคนมันก็ได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วลาก่อนนะเจ้าไส้เดือนทะเลเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมจะได้กล่อง tier อะไรกันแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ผมดันได้กล่อง tier สองเฉยเลยเฮ้ยได้กล่อง tier สองมาทุกคนมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะได้ของดีอะไรหรือเปล่าทุกคนแต่ผลปีศาจที่ผมดันได้มาแล้วก็ผมดันได้ผลฟีนิกซ์แถมผมยังได้สามดาบอีกต่างหากโอ้โห ทำไมวันนี้ผมมันดวงดีจริงๆเลยวะทุกคนมันก็ดวงดีเกินเฮ้ยทำไมมันหล่อเท่ได้ใจจริงๆเลยวิชาสามดาบเนี่ยแต่ว่าขอพูดอะไรหน่อยนึงนะทุกคนวิชาสามดาบเนี่ยที่จริงเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาพากันได้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วแหละแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะได้มานะทุกคนก็ธรรมดานะทุกคนคนมันดวงไม่ดีเพิ่งจะได้มาคนอื่นเขาจนได้กันหมดแหละแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะได้มาเองโอ้โห หมดคำจะพูดงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ